Three two one ไปละ ชิว Hi guys ทุกคนตอนนี้อยู่กับบีนานะคะทุกคน แล้วก็วันนี้บีนามาทำอะไรเนาะก็คือบีนาจะมา cleansing หน้านั่นเองค่ะ ให้ทุกคนดูว่าน้องที่บีนาใช้มา สาม ปีก็คือมันดีขนาดไหนมันจึ้งขนาดไหนนะคะทุกคนที่บีนาจะลบก็คือทั้งหน้าเลยนะคะอายไลเนอร์หรือว่าลิป Maybelline เลยนะคะลิป Maybelline เนี่ยที่ทุกคนบอกว่าติดทนติดนานเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทุกคนว่ามันจะติดนานขนาดไหน ถ้าเราใช้น้องซิสนั่นเองค่ะ cleansing water นะคะ ทุกคนที่บีนาใช้มาแล้ว สาม ปีก็คือม หก ปี หนึ่ง แล้วก็ปี สอง นะคะทุกคนน้องตัวนี้ก็คือนำเข้ามาจากเกาหลีนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมใดๆนะคะ ก็คืออันนี้เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ทุกคนบีนาเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วก็ตัวนี้ก็คือ work สำหรับบีนานั่นเองค่ะเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะทุกคนเราก็เอาน้องตัวซิสของเรานะคะ ก็คือมาบีบ แล้วก็ลองดูนะคะว่ามันจะออกไหมเอ่ยเนี่ยทุกคนมันออกอะแล้วก็ลิป Maybelline จริงเหรอทุกคนมันดีขนาดไหนทุกคนก็จะรู้แล้วนะใช่ไหมคะ อันนี้เพิ่งแค่แผ่นเดียวเองนะคะทุกคนก็คือไลเนอร์อันนี้เป็นข้างที่ไม่ได้เช็ดนะคะทุกคนอันนี้เป็นข้างที่เช็ดนะคะทุกคนเดี๋ยวบีนาจะมาลองดูนะคะ ทุกคนว่าลิป Maybelline กับอายไลเนอร์ที่บีนาใช้ตลอดเนี่ยมันจะออกไหมเดี๋ยวเราจะทาก่อนที่มือนะคะทุกคน ดูนะคะทุกคน three two one ไปละจึ้งออกในแผ่นเดียว จึ้งไม่จึ้งไม่รู้นะคะทุกคนให้ดูเอาเอง three in one นะคะทุกคนก็คือมีทั้งมาร์กหน้าก็ได้ทุกคนมาร์กหน้าก็คือทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีล้างออก แล้วก็ cleansing ก็ได้บำรุงก็ได้ก็คือ three in one นะคะทุกคนทั้งบำรุงทั้งมาร์กหน้าแล้วก็ทั้ง cleansing นั่นเองนะคะจบในตัวเดียวก็คือน้องตัวนี้เลยค่ะ cleansing ของเรานั่นเองค่ะแล้วก็บีนาก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
너의 모든 게 다 좋아. 다정해서 좋아. 어쩜 내게 이럴 수 있어.